สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันในเนื้อหาของประโยชน์ของสารอาหารกันอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะมาลงลึกในรายละเอียดของสารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่นะคะ เนื่องจากว่าวิตามินและเกลือแร่เนี่ยมีมีหลายชนิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะมาพานักเรียนไปทำความรู้จักกับวิตามินแต่ละชนิด เกลือแร่แต่ละชนิดว่า สามารถพบได้ในแหล่งอาหารใดบ้าง แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
อ่าเรามาดูวิตามินกันก่อนนะคะ วิตามินเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือ ประเภทที่หนึ่ง วิตามินที่ละลายในน้ำ ก็จะมีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง และวิตามิน ซี นะคะ ที่นักเรียนต้องรู้จัก วิตามินประเภทที่สอง เป็นวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำ แต่ละลายได้ในไขมันนะคะ ก็ได้แก่วิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี และวิตามิน เค นะคะ ที่ละลายในไขมันมีสี่ตัวนะคะ อ่ะ เรามารู้จักกับวิตามินที่ละลายในน้ำกันก่อน วิตามิน บี หนึ่ง แหล่งอาหารที่พบวิตามิน บี หนึ่ง ได้ก็ได้แก่ในเนื้อสัตว์ ในเครื่องในสัตว์ ปลา ผักใบเขียว ถั่ว ไข่แดง ประโยชน์ของวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ ก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ดี ป้องกันการเป็นโรคเหน็บชาค่ะ นักเรียนเคยเห็นโรคเหน็บชาไหมลูก อ่ะ ครูมีตัวอย่างภาพให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพการแสดงลักษณะอาการเกิดโรคเหน็บชานะคะ ชาที่ขาชายชาที่ปลายมือปลายเท้านะคะ อ่า หากเราขาดวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ย ก็จะทำให้เราเป็นโรคเหน็บชา แต่ถ้าเราได้รับวิตามิน บี หนึ่ง เราก็จะไม่เป็นโรคเหน็บชานั่นเอง อ่ะ มาดูที่วิตามิน บี สอง กันบ้าง แหล่งอาหารที่พบ ไข่ นม ตับ ถั่ว ผักใบเขียว มาดูประโยชน์ของวิตามิน บี สอง นะคะ วิตามิน บี สอง เนี่ยช่วยป้องกันการอักเสบที่ตาและปาก แล้วก็ช่วยป้องกันการเป็นโรคปากนกกระจอก อ่า นักเรียนจำโรคไว้นะคะ ป้องกันการเป็นโรคปากนกกระจอก เอ๊ะ ปากนกกระจอกเป็นยังไงเรามาดูภาพ นี่ค่ะ จะมีลักษณะนะคะที่เป็นแผลบริเวณริมฝีปากเห็นไหมคะ บริเวณริมปากขอบขอบปากเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเจ็บ แล้วก็จะเกิดการอักเสบนะคะ บางครั้งก็จะมีเลือดออกทำให้เวลาที่แบบเราพูดหรือเราอ้าปากเนี่ยมันจะตึงๆ แล้วก็อาจจะทำให้บริเวณขอบปากเนี่ยฉีกได้นะคะ อ่ะถ้าเราขาดวิตามิน บี สอง ก็แน่นอนเลยว่าจะทำให้เราเป็นโรคปากนกกระจอกนะคะทำให้ริมฝีปากแห้งลิ้นแตกตามัว อ่ะวิตามินซี แหล่งที่พบวิตามินซีก็คือผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวทุกชนิดเลย นะคะ ได้แก่ฝรั่ง อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เช่นฝรั่งมะนาว ส้ม มะเฟือง สับปะรด เป็นต้นนะคะ แล้วก็อื่นๆเลยนะคะ ผลไม้อื่นๆที่เปรี้ยวเนี่ยพบวิตามินซีทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ประโยชน์ ประโยชน์ของวิตามินซีคือช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ แล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายได้ดี นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่นักเรียนรับประทานผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ จะทำให้เราถ่ายท้องได้สะดวกนะลูกนะ อ่า นี่เป็นภาพแสดงลักษณะอาการของโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ ก็คือถ้าคนที่ขาดวิตามินซีเนี่ยก็จะทำให้เป็นโรคเลือดออกตามไรฟัน หรือจะทำให้เป็นเหงือกบวมด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในไขมันบ้าง มาดูตัวแรกนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว อ่ะ ดูวิตามิน เอ ก่อน แหล่งที่พบในวิตามิน เอ ได้ก็คือตับ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง เนย ผักต่างๆ ผลไม้ต่างๆ ประโยชน์ของวิตามิน เอ วิตามิน เอ เนี่ยช่วยบำรุงสายตานะคะ จะอยู่จะพบเยอะในผักบุ้งนะคะ อ่า แล้วก็วิตามิน เอ เนี่ยจะช่วยบำรุงผิวพรรณด้วย อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ถ้าขาดวิตามิน เอ ก็จะทำให้ผมร่วง อ่า ผมร่วงแล้วก็ผิวหนังแห้งเป็นสะเก็ด แต่ถ้ามีวิตามิน เอ เนี่ยก็จะทำให้ อ่า ช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ ทำให้ผิวสวยด้วย วิตามินดี แหล่งอาหารที่พบวิตามินดีได้ก็ได้แก่เนย ตับ ไข่แดง ปลาตากแห้ง และแสงแดดยามเช้าค่ะ อ่า แสงแดดยามเช้าทำไมถึงได้รับวิตามินดีนะคะ ก็เพราะว่าในแสงแดดยามเช้าเนี่ย แสงแดดอ่อนๆนะคะ จะมีวิตามินดี เราก็จะไป นั่งตากแดดสักประมาณช่วงเช้าๆเลยนะคะ แต่ไม่ควรจะเกินเก้าโมงนะคะ เพราะว่าถ้าเกินนี้ก็อาจจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้นะคะ อ่า ประโยชน์ เรามาดูประโยชน์ของวิตามินดีกันบ้าง วิตามินดีนะคะ ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง และถ้าขาดวิตามินดีล่ะ ก็จะตรงกันข้ามเลยค่ะ ถ้าขาดวิตามินดีก็กระดูกและฟันก็จะไม่แข็งแรง อาจจะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนได้นะคะ แล้วก็ร่างกายเจริญเติบโตช้า เหมือนในภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเป็นลักษณะอาการโรคกระดูกอ่อนที่เกิดขึ้นในเด็กนะคะ ที่ขาดวิตามินดีค่ะ อ่ะ วิตามิน อี พบได้ในเนื้อสัตว์ต่างๆ ตับ เนย ข้าวซ้อมมือ ข้าวโพด กล้วย ประโยชน์ของวิตามิน อี นะคะ อ่า ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ แล้วถ้าขาดวิตามิน อี ล่ะ ก็จะทำให้เป็นหมันหรือว่ามีบุตรยากนะคะ วิตามิน เค แหล่งที่พบ พบได้ในผักใบเขียว ตับ ไข่แดง มะเขือเทศ น้ำมัน ประโยชน์ของวิตามิน เค วิตามิน เค เนี่ยช่วยให้เลือดแข็งตัวนะคะ การที่เลือดแข็งตัวเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่เวลาที่เกิดบาดแผล แล้วก็จะทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัว ก็ทำให้เลือดไม่ไหล แต่ถ้าสมมุติว่า ขาดวิตามิน เค ก็จะทำให้กลายเป็นโรคเลือดไหลไม่หยุดนะคะ หรือว่าบางคนที่เกิดบาดแผลเนี่ยเขาก็จะบาดแผลหายช้ามากนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเรารู้จักกับประโยชน์ของสารอาหารประเภทวิตามินกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมารู้จักกับประโยชน์ของสารอาหารประเภทเกลือแร่กันบ้างนะคะ อ่า มาดูเกลือแร่หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าแร่ธาตุก็ได้นะคะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุชนิดแรกที่ครูจะพานักเรียนมารู้จักคือแคลเซียม เคยได้ยินไหมคะ อ่า มาดูนะคะ แหล่งอาหารที่พบแคลเซียมได้ก็ได้แก่ในถั่ว นม ไข่แดง ผักใบเขียว กุ้งแห้ง ปลาตัวเล็ก อ่า แหล่งอาหารพวกนี้นะคะ จะทำให้เราได้รับแคลเซียมเยอะนะคะ แล้วประโยชน์ของแคลเซียมล่ะ ประโยชน์ของแคลเซียมก็คือช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง แล้วก็มีส่วนช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อและประสาทนะคะ วัยของนักเรียนเนี่ยควรจะได้รับแร่ธาตุแคลเซียม หรือว่าเกลือแร่ประเภทแคลเซียมเนี่ยเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงจำเป็นต้องดื่มนมมากๆนะคะ อ่ะ หากเราขาดแคลเซียมไปก็จะทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนนะคะ หรือว่ากระดูกเปราะหักง่าย หรือว่าฟันผุนั่นเองค่ะ ฟอสฟอรัส แหล่งอาหารที่พบฟอสฟอรัสก็ได้แก่ในเนื้อสัตว์ นม ไข่ ผักต่างๆ ปลา ประโยชน์ของฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสเนี่ยนะคะ เขาจะทำงานร่วมกันกับแคลเซียมในการช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ แล้วก็หากขาดฟอสฟอรัสไปอาการก็จะคล้ายๆกับการขาดแคลเซียมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ธาตุเหล็ก แหล่งอาหารที่สามารถพบธาตุเหล็กได้ อ่า ตับ เครื่องในสัตว์ ผักใบเขียว ไข่แดง ประโยชน์ของธาตุเหล็กนะคะ ธาตุเหล็กเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนประกอบสำคัญในฮีโมโกลบินที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงนะคะ ฮีโมโกลบินเนี่ยก็จะเป็น สารชนิดหนึ่งที่อยู่ในเม็ดเลือดแดง เพราะฉะนั้นหากเราขาดธาตุเหล็กไปก็จะทำให้เราเป็นโรคโลหิตจางนะคะ มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะ สังเกตเห็นว่าคนที่เขาเป็นโรคโลหิตจางเขาก็จะเป็นตัวซีดๆเหลืองๆนะคะ อ่า เกลือแร่ประเภทต่อมาไอโอดีน แหล่งที่พบก็คือในอาหารทะเลทุกชนิดเลย นะคะ แล้วก็พบในเกลือทะเล อ่า ทีนี้มาดูประโยชน์ของไอโอดีน ไอโอดีนเนี่ยช่วยควบคุมการเผาผลาญอาหารให้เกิดพลังงาน หากเราขาดไอโอดีน มันก็จะทำให้การเผาผลาญพลังงานเนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะคะ หรือว่าเผาผลาญพลังงานได้ไม่ดี อาจจะทำให้เราเป็นโรคคอพอกได้ นี่นะคะจะเป็นภาพอาการของการเป็นโรคคอพอก ซึ่งสมัยนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยคือ จังหวัดที่อยู่ห่างไกลทะเลเนี่ยก็จะทำให้พบผู้ป่วยที่เป็นโรคคอพอกค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะแถบภาคอีสานนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเกลือทะเลเนี่ยก็มีการส่งออกไปในจังหวัดต่างๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกลือทะเลเนี่ยจะมีไอโอดีนสูง ก็จะช่วยป้องกันโรคคอพอกได้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ โซเดียม แหล่งที่พบ พบได้ในเกลือแกงนะคะ เกลือที่เป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็กะปิ น้ำปลา ประโยชน์ของโซเดียม โซเดียมช่วยควบคุมสมดุลในน้ำภายในเซลล์และภายนอกเซลล์นะคะ สมดุลในน้ำของร่างกาย เนื่องจากว่าร่างกายเราน่ะมีน้ำเป็นองค์ประกอบค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีโซเดียมในการปรับให้น้ำในร่างกายมีความสมดุลกันนะคะ แล้วถ้าไม่สมดุลล่ะ ถ้าร่างกายมีน้ำแบบอ่ะถ้าน้ำในร่างกายไม่สมดุลก็จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ความดันต่ำนะคะ ความดันโลหิตต่ำ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นตะคริวง่าย เพราะฉะนั้นการที่เราบริโภคเกลือกะปิน้ำปลาเนี่ยก็เป็นการเสริมโซเดียมนะคะ ป้องกันการเป็นตะคริวนั่นเอง ฟลูออไรด์ อ่านักเรียนคุ้นๆฟลูออไรด์ไหมลูก ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ ก็จะมีการได้อมฟลูออไรด์ใช่ไหม อ่า แหล่งอาหารที่พบฟลูออไรด์ก็ได้แก่ในอาหารทะเล ในผลไม้ต่างๆ ในน้ำดื่มธรรมชาติหรือว่าน้ำแร่นะคะ แล้วก็ในผักต่างๆ ประโยชน์ของฟลูออไรด์อ่ะ ถ้าเด็กๆเนี่ยจะได้ดื่ม จะได้ อ่ะ ไม่ใช่ดื่มนะคะ จะได้อมฟลูออไรด์ใช่ไหมคะ อ่าเป็นสารป้องกัน เป็นสารเคลือบป้องกันฟันผุ การที่ตอนเด็กๆคุณหมอให้นักเรียนอมฟลูออไรด์ก็เพื่อช่วยเคลือบนะคะ แล้วก็ป้องกันฟันผุ ถ้าขาดก็จะทำให้เป็นโรคฟันผุง่ายนั่นเอง อ่าภาระงานในวันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานชนิดและประโยชน์ของวิตามินและเกลือแร่ นะคะ นักเรียนดูนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนของวิตามิน ก็ให้นักเรียนเขียนตัวอย่างแหล่งอาหารที่พบอ่ะตัวอย่างเช่น วิตามิน A แหล่งอาหารที่พบ พบได้ในแหล่งอาหารใดนะคะ ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างนะคะอ่ะวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K นะคะ ให้นักเรียนเขียนมา ใบงานนี้ครูจะไม่มีตัวอย่างนะคะ อ่ะต่อมาส่วนล่างจะเป็นเกลือแร่นะคะ เกลือแร่ก็ อ่ะตัวอย่างแคลเซียมนะคะ แคลเซียมตัวอย่างแหล่งอาหารที่พบเราพบได้ในไหนบ้างนะคะ แคลเซียมเราอาจจะไม่ต้องเอามาเขียนทั้งหมดก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างมา แล้วก็ประโยชน์ต่อร่างกายเอามาหลักๆนะคะ ว่าแคลเซียมเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องประโยชน์ของสารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะว่าวิตามินแต่ละชนิดเนี่ยให้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็สามารถพบได้ในแหล่งอาหารได้เกลือแร่แต่ละชนิดให้ประโยชน์อะไรบ้างสามารถพบได้ในแหล่งอาหารใด ก่อนจากกันวันนี้นะคะอย่าลืมภาระงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนไปทำมาให้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเพราะว่าคะแนนความสวยงามเนี่ยเป็นคะแนนช่วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับเรื่องการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับร่างกายของมนุษย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ